เกสร หนึ่งร้อยสิบห้า กาฝาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชนิด รวมผงธูปจากวัดพระแก้ว ผงธูปจากวัดโพ ผงธูปจากวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ดินจากประเทศอินเดีย ตะไคร่เสมาเก่าในเขตจังหวัดจันทบุรีที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีครับ รวมมาเป็นมวลสารอยู่ในพระปิดตามหาลาภวัดคลองทรายจังหวัดจันทบุรี ซึ่งได้รับการปลุกเสกโดยพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษ รวมทั้งสิ้น หก วาระ สวัสดีครับ พบกับผมโหน่งนำไทย สืบเนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมาครับ ที่ผมได้ทำคลิปเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล และรายละเอียดการจัดสร้างวัตถุมงคลของวัดคลองทราย โดยเฉพาะพระปิดตามหาลาภนะครับ ซึ่งได้รับความสนใจและทักทายเข้ามาสอบถามกันเยอะมากครับ เกี่ยวกับการเช่าหาการบูชานะครับ อยากได้ใครเอาไปบูชา ซึ่งหลายท่านก็ได้ให้ทัศนะว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งพระปิดตาที่มีอนาคตอันยาวไกลเฉกเช่นเดียวกันกับพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ชิมพลีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมโหน่งนำไทยมีโอกาสได้ไปคัดสรรคัดเลือกครับ พระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆผู้ที่ติดตามชื่นชอบกับช่องห้องพระโหน่งนำไทยนะครับ มีอะไรน่าติดตามน่าสนใจรายละเอียดยังไงบ้างเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ครับก็ขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมโหน่งนำไทยครับ มีโอกาสได้ไปคัดเลือกพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆทุกท่านได้เอาไปใช้พุทธคุณนะครับ เอาไปบูชากัน วันนี้ได้มาไม่เยอะครับ คัดสวยๆได้มาเพียงห้าสิบองค์ครับ คัดสวยๆมาเพียงห้าสิบองค์ พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลปลุกเสกถึงหกวาระครับ เรื่องแท้เก๊ให้ผมโหน่งนำไทยเป็นคนดูแลให้นะครับ เก๊ยินดีคืนเต็มครับ ผมรับประกันแท้ให้เลยนะครับ เก๊ยินดีคืนเต็ม เดี๋ยวผมขึ้นภาพชัดๆนะครับ ขึ้นภาพสไลด์ชัดๆ ให้ได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับพระปิดตามหาลาภวัดคลองทรายจังหวัดจันทบุรีครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ โหน่งนำไทยรับประกันแท้ให้ครับ เก๊ยินดีคืนเต็มครับ เราไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ปักหมุดไว้ แปะลิงก์ช่องแชทไลน์นะครับ เพียงท่านแตะที่ลิงก์นะครับ ก็จะนำส่งเข้ามาสู่ช่องการสนทนากับห้องพระโหน่งนำไทยครับ ผมโหน่งนำไทยยินดีให้บริการนะครับ อยากชมองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามานะครับ อยากชมองค์ไหนเพิ่มเติม พร้อมเอกสารการโอนชำระเงินนะครับ พร้อมเอกสารการโอนชำระเงิน เพื่อความสบายใจของทุกท่านนะครับ ผมโหน่งนำไทยนะครับ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ชมเป็นบางส่วนนะครับ ขึ้นให้ชมเป็นบางส่วนนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสาม นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมขึ้นให้ชม สักยี่สิบองค์นะครับ อีกสามสิบองค์ผมเตรียมรูปภาพไว้ท่านอยากชมเพิ่มเติม นะครับ ทักแชท แอดไลน์นะครับ แตะที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างให้นะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ทัก คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ กับผมโหน่งนำไทยนะครับ ส่งภาพให้ทุกท่านได้รับชม ยี่สิบ องค์ไปก่อนนะครับ ที่เหลือติดตามทางช่องแชทแอดไลน์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพระปิดตาสวยๆที่ผมโหน่งนำไทยได้คัดสรรมาแบ่งปันให้ได้เลือกชมกันวันนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า หรือทักแชทแอดไลน์เข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แอล ดี วี สาม ศูนย์ สาม สอง เอ็น มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอท แอล ดี วี สาม ศูนย์ สาม สอง เอ็น หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังขึ้นหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ท่านเข้าไปกดที่ลิงก์นะครับ ก็จะเข้ามาทักทายพูดคุยกับผมโหน่งนำไทยได้โดยตรงเลยนะครับ พร้อมกับเอกสารหลักฐานการชำระการโอนเงิน เมื่อท่านต้องการที่จะเช่าบูชานะครับ แล้วก็มีรูปภาพ สวยๆชัดๆ ให้ท่านได้เลือกชมกันนะครับ ครับก่อนจากกันขออำนาจบุญบารมีขององค์หลวงปู่หมุนทิตสีโล ช่วยดลบันดาลให้พี่สาวพี่ชายทุกท่าน โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่ไม่เจ็บไม่จน แคล้วคลาดปลอดภัย ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมโหน่งนำไทยลาไปก่อน ฝากติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะครับ